มันไม่ใช่สามวันถึงบ้านเรานะเธอ กว่าที่เราจะทำอ่ะแล้วเธอคิดดูไอ้พวกนี้มันแช่มานานแค่ไหนอ่ะ
อืม
อืมอืม
คราวนี้มันจะล้างยังไงอ่ะ
อ่ะโอเค
ก็ต้องลองดูนะเลือกเอาคุณผู้ชมอ่ะตอนนี้ใครอยากเป็นเศรษฐีจะบอกว่าฉันน่ะสีฉันน่ะสีเนาะ <laughs> ก็คือใครอยากเป็นเศรษฐีวันนี้เราไม่จำเป็นต้องนั่งรอโชคชะตารอฟ้ารอฝนอะไรกันแล้วนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าบาวแดงเขาจัดให้เลยค่ะกับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองแค่ดื่มและส่งฝาก็ลุ้นเป็นเศรษฐีได้เหมือนกันค่ะ
ทองล้านแรกแตกไปแล้วนะฮะตอนนี้เรามาลุ้นทองร้านที่สองกันเลยลุ้นเฉยๆไม่ได้ต้องส่งด้วยนะ
ย้ำของรางวัลกันอีกครั้งคุณผู้ชมค่ะแจกล้านทุกเดือนนะคะแจกทุกวันมอเตอร์ไซค์ Honda รุ่น New Click หนึ่งสองห้าจำนวนหนึ่งร้อยคันค่ะ
นะครับกติกาง่ายๆนะฮะแค่เขียนบีบส่งฝาคาราบาวแดงเนี่ยให้เขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง นะฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับนะพร้อมชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือของคุณเองนะ
แล้วก็ส่งที่กล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอ นะคะร้านถูกดีมีมาตรฐานแล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ
ส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์ครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮะ
อ่าย้ำนะคุณผู้ชมค่ะคาราบาวจับจริงแจกจริงจับแจกล้านที่สองวันที่หนึ่งกรกฎาคมใครที่อยากจะโชคดีเป็นเศรษฐีทองล้านคนต่อไปก็รีบส่งเข้ามาได้เลยค่ะ
นะฮะเอาละเนาะอย่างที่บอกติดตามกันนะครับประกาศรายชื่อผู้โชคดีในรายการตลอดข่าวติดตามกันนะว่าใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่เนาะ
ครับผม
โอเค
พักสักครู่หนึ่ง
พักสักครู่นะเดี๋ยวกลับมาครับ
ล้านแรกแตกแล้วส่งจริงได้จริงเปลี่ยนชีวิตได้จริง
จะเอาไปใช้หนี้ครับที่เหลือก็จะเก็บไว้ให้ลูกเรียน
ดีใจทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะน้ำตาก็ไหลพลิกชีวิตไปเลยค่ะ
อย่ารอช้าอยากเป็นเศรษฐีล้านคนต่อไปเพียงแค่เขียนบีบและส่งแจกล้านต่อไปหนึ่งกรกฎาคมนี้พร้อมลุ้นมอเตอร์ไซค์ร้อยวันร้อยคันประกาศผลทุกวันในรายการ
ตลอดข่าว
ส่งฝาเลยผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
ขอให้การงานรุ่งเรืองสาธุ
ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วยดีน่ากาบ้ามีวิตามิน บี สิบสอง สูงและมีกาบ้า ยินดีด้วยคุณได้เลื่อนขั้นเป็นรองประธานบริษัทดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร
โรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้มันฝรั่งแผ่นใหญ่ อร่อยเต็มคำโรลเลอร์โคสเตอร์จัมโบ้
สวัสดีครับคุณแม่บ้านทุกท่าน คุณเจอปัญหาอะไรบ้างในการซักผ้า
คราบฝังแน่น
ผ้าหมอง
แบคทีเรียและกลิ่นอับ
ลองใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ ดูคราบต่างๆ นี่สิ ใช้ผงซักฟอกแล้วเติมด้วย Vanish เพียงหนึ่งช้อน ที่มีพลัง Oxy Action ถึง สิบ เท่า เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้ผ้าสีดูสดใส แบคทีเรียและกลิ่นอับเหรอ ใช้ Vanish ที่ได้รับการรับรองโดย Dettol Vanish ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์และช่วยลดกลิ่นอับ เพียงหนึ่งช้อนคงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
เสร็จแน่ไอหัวหน้าดอก หัวหน้ากินเผ็ดได้ไหม
พอได้ครับ
ไม่ต้องเอาเผือกให้แม่สุรีเข้าไป เพราะว่าที่บ้านเขาว่าเผือกเยอะ
แม่สุรีจ๊ะกลับบ้านดีกว่านะจ๊ะนี่ก็มืดค่ำแล้วล่ะ
ดอนบ้านดอยบอยบ้านทุ่งทุกวันเสาร์เวลาหกโมงเย็น
รวบเจแอปเปิลเจ้าแม่ที่ดินทิพย์หลอกขายที่เชียงใหม่และโคราชขณะขับเก๋งหลบหนีคดีมุ่งหน้าไปชัยภูมิ พี่ร้องสื่อน้องสาวปวดท้องรุนแรงเรียกพยาบาลแต่กลับไม่สนใจไม่มีหมอมาวินิจฉัยอาการจนน้องสาวทนเจ็บไม่ไหวช็อกคารถเข็นเสียชีวิต ติดตามในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้หนึ่งทุ่มตรง
นางแบบพร้อมค่ะคันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free เหนือกว่าเดิมด้วยสามพลังสะอาดสยบความคันให้ผมสวยมั่นใจเคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
ใหม่ดิวเบอรี่เค้กกลิ่นกล้วยหอมนุ่มสอดไส้ครีมรสช็อกโกแลตเยิ้มอร่อยดิวเบอรี่เค้ก
แดดไม่มีซักกี่ทีก็เหม็นอับซ้ำซากหมดห่วงเรื่องกลิ่นอับด้วย Breeze Excel Active Fresh มีเทคโนโลยี Anti Odor ช่วยลดปัญหากลิ่นอับซ้ำซากผ้าสะอาดไม่เหม็นอับหอม Fresh แม้ไม่มีแดด Breeze Excel Active Fresh ลองเลย
สนับสนุนโดยบัตร Be First Digital เอ ไอ เอส Point จากธนาคารกรุงเทพ ยาอมผสมกิเก้ตราไซทองช่วยขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ Subaru Forester ใหม่กับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด EyeSight สี่จุดศูนย์ ของ Subaru All You Can Shine แพ็กเกจตรวจสุขภาพเชิงลึกจากโรงพยาบาลพญาไทถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แชมพูสบู่เหลวสูตรออร์แกนิกอันดับหนึ่งโคโดโม ปวดปุ๊บแปะปั๊บพลาสเตอร์ยาบรรเทาปวดจากเคาน์เตอร์เพนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
หนุ่มจริงๆอี